สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มิลานมาใช่ไหม
ใช่เพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้เลย
ไปกับใคร
ไปคนเดียวค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ไปของจิมมี่โชว์ค่ะใช่แต่ว่าเป็นเหมือน presentation เฉยๆอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็นำมาลงด้วย
การที่ว่าไปงานต่างประเทศนี้มันต้องมีความเตรียมตัวยังไงที่ไม่ใช่ที่เราคุ้นเคย
อ๋อเป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะก็จริงๆพี่ก้องค่ะพี่ก้องเป็นคนพี่ก้องไทยซาลอนเนาะเป็นคนแบบว่าชวนเข้าไปอะไรอย่างงี้แล้วก็ดีใจหนูตั้งใจพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเดียวเลยใช่ความตั้งใจคือโอเคพาแม่ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวพาพี่สาวไปเที่ยวอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า แล้วแบ่งให้แบ่งตารางการทำงานไงว่าเราต้องทำงานด้วยเราก็แบ่งให้พาครอบครัวเที่ยวด้วย
ก็ส่วนมากก็จะทำงานอยู่ประมาณวันสองวันค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้กลับเลยก็ได้หรือเราจะอยู่ต่อเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลือกที่อยู่ต่อไม่ได้แบบเที่ยว
ไปมากี่วันคะ
หนูไปวันที่19กลับมาเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อเช้านี้
แล้วก็มาทำงานเลย
ใช่
ไม่เจ็ตแลกเลยเหรอ
ไม่เลยก็จะมีหลับไปบ้างคือมาถึงประมาณ6 โมงค่ะแล้วก็กลับบ้านไปนอนประมาณ3-4 ชั่วโมงใช่แล้วค่อยออกมาแต่งหน้า
พี่สาวกับแม่หลงเสน่ห์เมืองนี้ยังไงบ้าง
ก็นี่ก็อยู่ก็ไปเที่ยวแล้วเขาก็ไปก็ happy ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเมืองที่สวยอะไรอย่างงี้
มีตารางไหมหรือว่าแบบว่าฟรีเลย
เราพยายามจัดตารางแล้วแต่ว่าเรา
ไม่เป็นตามตาราง
ไม่เป็นตามตาราง <laughs> ด้วยสภาพอากาศด้วยค่ะแล้วก็ด้วยที่ร้านอาหารบางร้านเขาก็เต็มหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ จอยๆเดินเที่ยวกินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอไปกันสามคนแล้วมันมีการเกี่ยงกันไหมว่าฉันอยากไปพิพิธภัณฑ์ฉันอยากไปดูสิ่งประกรรมอันนี้ฉันอยากกินตรงนี้
ไม่ค่อยนะจริงๆแบบว่าแยกกันเดินเลยเราอยากไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อก็คือปล่อยจอยแต่ละคน
ปล่อยจอยปล่อยจอยของหนูก็จะไปเดินพวกแบบดูงาน art ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไปเสพงาน art อย่างเดียวเลยค่ะหนูไป festival ของแบบ Afterlife อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปดูงาน art immersive experience อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ได้แรงบันดาลใจอะไรมาไหม
โอ้ยได้เยอะมากๆเลยค่ะคือมันบังเอิญมากๆเลยบังเอิญที่มันมี festival จัดในช่วงนั้นพอดีด้วยแล้วก็เป็น festival ที่หนูอยากไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปดู festival เพื่อมาเสพงาน art เผื่อเอามากลับมาทำกับงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แรงบันดาลใจสำหรับซิงเกิลหน้าเลยไหมคะ
มีความ มีแรงบันดาลใจค่ะใช่
ส่วนใหญ่เราเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเราเป็นผู้นำทริปของบ้านด้วยไหม ผู้นำทริปในการแจก plan ทำ plan ต่างๆ
เรา plan มาประมาณหนึ่งแต่ว่า พอเรา plan แต่เราก็ลืมดูว่าบางทีมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตลาดที่เราอยากไปเดินดูก็ไม่ได้ไปเลย <laughs> เราก็เลยแบบปิดก็เลยไม่ได้ไปทำอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็ไปกินพวกร้าน fine dine อะไรอย่างงี้ซะมากกว่าเพราะว่าอยากไป ลองอะไรใหม่ๆไปเก็บประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หลังจากนี้จะมีไปอีกไหมคะหมายถึงว่าแบบงานต่าง
โอ้ยยังไม่ทราบเลยค่ะต้องรอจักรวาลส่งมาให้ <laughs> ใช่
อันนี้พี่ถามเรื่องนะ
คะ
เรื่องที่คนชื่นชอบอะที่เกี่ยวเรื่องพี่ไบร์ทอะที่บอกว่าตอนที่พี่ไบร์ทคุยกับแฟนคลับแล้วเรายืนรอฝั่งเพื่อแบบว่าแฟนคลับก็เลยอวยบอกว่าเป็นคนที่แบบปล่อยให้แบบว่าพื้นที่ให้ตรงนั้นไปเราก็ยืนรอได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจไหมหลายคนรู้สึกว่ายิ้มไปกับเรากับภาพนั้นน่ะ
อ๋อ ก็ จริงๆหนูให้เกียรติทุกๆคนอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจในพื้นที่ของทุกๆคนมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้พื้นที่เขาอย่างเต็มที่ใช่เพราะว่าก็ให้พื้นที่เขา <chuckles> ใช่ไม่ได้อะไร
อืม เออเออ ซึ่งเขาก็ชมไบร์ทว่าไบร์ทก็ดีตรงที่ว่าแบบให้เวลากับแฟนคลับตรงนั้นแบบอย่างทั่วถึงเราเป็นไงบ้างเราดูตรงนี้เรายิ้มไปกับเขามา
อืม หนูยินดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบตามตั้งแต่วันแรกๆมาจนถึงวันนี้ได้แล้วก็ยังตามอยู่ support อยู่หนูรู้สึกว่ามันก็มีหลากหลายเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็หนูก็ยินดีกับทุกๆคนแล้วก็ยินดีกับเขาด้วยยินดีกับแฟนคลับเขาด้วยแล้วก็อยากให้เขาก็ แบบเขาเรียกว่าไงไม่ใช่อยากให้เขาแบบ ได้ใช้เวลากับ enjoy กับแฟนคลับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับก็น่ารักด้วยค่ะใช่
enjoy อ่ะ เออ ซึ่งหลายคนก็เอาคลิปหลายๆคลิปที่เราไปกับเขาแล้วเขาเจอแฟนคลับในนี้ก็ยังยืนห่างๆ เอามาเทียบไปว่าเออให้พื้นที่เต็มที่มากดีมันรู้สึก
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปแบบว่าสมมติเวลาไปเขาเนี่ยแล้วพอแฟนคลับเข้ามาเราก็ยืนรอให้ไบร์ทไปคุยกับแฟนคลับเราก็ยืนรอ
อ๋อ อ๋อที่มิลานข้างล่าง
หลายๆที่
อ๋อค่ะใช่ก็ให้พื้นที่ค่ะชิลๆจอยๆหนูไม่ได้อะไร
อ่ะแล้วเวลาเราเจอแฟนคลับแล้วเขาอะ
ฮะ
เวลาเราเจอแฟนคลับเราแล้วเขา
แฟนคลับเราและเขา
ไม่
ไปเป็นแบบเนเน่แล้วก็อยาก
เออเราคุยกับแฟนคลับเราเขาอยู่ตรงไหน
เน่แล้วพี่ไบร์ททำยังไงบ้างแบบให้ space เหมือนกันไหม
ส่วนมากแฟนคลับหนูไม่ค่อยตามไปถึงมิลาน <laughs> น้อยมากๆเลยมีส่วนมากก็จะเป็นแบบว่า
ถาม
บังเอิญมาเจอแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบตามไปเป็นกองทัพอะไรอย่างนั้นค่ะใช่ส่วนมากเขาก็จะตามอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดีใจไหมหลายคนยิ้มไปกับภาพที่มันเกิดขึ้น
หนูโอเคนะห
บ้างเราดูตรงนี้เรายิ้มไปกับเขามา
นูยินดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าแบบตามตั้งแต่วันแรกๆมาจนถึงวันนี้ได้แล้วก็ยังตามอยู่ support อยู่หนูรู้สึกว่ามันก็มีหลากหลายเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็หนูก็ยินดีกับทุกๆคนแล้วก็ยินดีกับเขาด้วยยินดีกับแฟนคลับเขาด้วยแล้วก็อยากให้เขาก็ แบบเขาเรียกว่าไงไม่ใช่อยากให้เขาแบบ ได้ใช้เวลากับ enjoy กับแฟนคลับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับก็น่ารักด้วยค่ะใช่
enjoy อ่ะ เออ ซึ่งหลายคนก็เอาคลิปหลายๆคลิปที่เราไปกับเขาแล้วเขาเจอแฟนคลับในนี้ก็ยังยืนห่างๆ เอามาเทียบไปว่าเออให้พื้นที่เต็มที่มากดีมันรู้สึก
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปแบบว่าสมมติเวลาไปเขาเนี่ยแล้วพอแฟนคลับเข้ามาเราก็ยืนรอให้ไบร์ทไปคุยกับแฟนคลับเราก็ยืนรอ
อ๋อ อ๋อที่มิลานข้างล่าง
หลายๆที่
อ๋อค่ะใช่ก็ให้พื้นที่ค่ะชิลๆจอยๆหนูไม่ได้อะไร
อ่ะแล้วเวลาเราเจอแฟนคลับแล้วเขาอะ
ฮะ
เวลาเราเจอแฟนคลับเราแล้วเขา
แฟนคลับเราและเขา
ไม่
ไปเป็นแบบเนเน่แล้วก็อยาก
เออเราคุยกับแฟนคลับเราเขาอยู่ตรงไหน
เน่แล้วพี่ไบร์ททำยังไงบ้างแบบให้ space เหมือนกันไหม
ส่วนมากแฟนคลับหนูไม่ค่อยตามไปถึงมิลาน น้อยมากๆเลยมีส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าบังเอิญมาเจอแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบตามไปเป็นกองทัพอะไรอย่างนั้นค่ะใช่ส่วนมากเขาก็จะตามอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่
ดีใจไหมหลายคนยิ้มไปกับภาพที่มันเกิดขึ้น
หนูโอเคนะหนูก็ดีใจหนูรู้สึกว่าถ้าทุกคน happy เรา happy หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแย่อะไรมันก็ happy กันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วหลายคนถามว่าคนไหนเป็นภาพนิ่ง
แล้วนี่
ภาพนิ่งเพราะเห็นจากคลิปวิดีโอถึงว่าภาพนิ่งในไอจีเราของนี่
ไม่น่าเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราเมื่อก่อนมันมาอย่างนี้ก็เลยอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ยอยากขอบคุณคนที่เขาแบบว่ายินดีและยิ้มไปกับเราทุกครั้งที่มันเห็นภาพ
<laughs> ก็ขอบคุณค่ะใช่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามเนาะแล้วก็คือหนูก็ชิลๆของหนู joy ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไรหนูปล่อยจอยทุกเรื่อง <laughs> ใช่ก็เป็นคู่รักปกติแหละค่ะธรรมดาธรรมดาอืม
สุดท้ายเราจะมีซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่
11 11ค่ะ
ยังไงบ้างไม่
อ๋ออันนี้มีเลิกกันยังไงคะเลข
ไม่ ได้มูค่ะ
มันเป็นแรงบันดาลใจยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เราสัมภาษณ์ว่ายังไม่มีแรงบันดาลใจตอนอยู่บ้านก่อนตอนนี้มันมีแรงบันดาลใจในการ
มีแรงบันดาลใจยังไง อืมก็เป็นเพลงที่ทำกับพี่บิลลี่ค่ะ Tilly Birds
อ๋อ
ได้ไปให้เขาแกมา produce ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาหนูอยากจะทำอะไรมันก็จะ pop up มาในหัวแบบอยู่ๆก็อยากจะไปทำกับพี่บิลลี่
ใช่ อ่า
อะไรก็ไม่รู้อะไรมาโดนใจก็ไม่รู้ก็อยากก็เลยไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลิกดีพอดี11 11ชอบเลข11ก็เลยเอาเลยปล่อยเลย ใช่ค่ะ
เป็นแบบไหนแนวเพลง
เป็นแบบไหนนะเพลง Dream Pop ค่ะ เป็น Dream Pop มันจะฝันๆหน่อยหลุดๆหน่อยเพ้อๆหน่อย
สไตล์เราอะนะ
ใช่สไตล์เรา <laughs> ใช่สไตล์เราค่ะก็ฝันๆเพลงแนวฝันๆเกี่ยวกับ ความรักแบบ soulmate อะค่ะ
อืม
ความรักที่มันไม่มี no separation อะเราอยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการทำเพลงนี้มันมาจากชีวิตจริงไหมหรือว่ากับสิ่งที่เราชอบแบบมองไปด้านหรือ
จริงๆทุกๆเพลงมันก็มันมีความเป็นหนูอยู่แล้วเรื่องการความคิดหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มาจากประสบการณ์ตัวเองที่เจอโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเราฟุ้งของเราเองว่าเราอยากจะ มี dream มีความฝันแบบนั้นนะมีความฝันที่เราจะได้อยู่ในโลกที่มันไม่มีการแยกจากกันอ่ะ
อืม อืม
เออ
รอบนี้มูไหมคะ
มูเพลงนี้นะคะมูเนี่ย
เลือกวันยังเลือกวันเลือกเวลาปล่อยยัง
เน่บอกเลยเน่ไม่เคยมูขอทำไมทุกคนเนี่ยเห็นทุกคนไปแบบไปจ่าหน้าหัวเลยว่าเน่มูหนูแบบทำไมเขียนอย่างนี้ เราไม่ได้มู
เธอพูดก็วันนั้นที่เธอตอบในไงนี่ไง King Power ไปมหานคร
ใช่แล้วมันก็ดูกลายเป็นแบบเน่สายมูไปเลย
แต่ซึ่งในนี้เขาเลือกเวลาวันที่เวลาเลขเหมือนเดิมนะลูก
เขาชอบเฉย
เพราะตอนในงานมหานครหนูก็พูดมาเลยว่าหนูเลือกเวลาที่คำมันมา
มันดูมีกิมมิคทุกครั้งเวลาที่เนเน่ปล่อยผลงานคนก็เลยเพิ่มความ
ก็มันเลขสวยมันเลขสวย11 11สวยไหมล่ะ
แล้วจริงๆมันมีมั้ยแต่ย้อนกลับมาคำถามเดิมมีไทยรัฐอ่านแล้ว
ฮะ
เรื่องมู
ไม่ได้มูก็เห็นเลขสวยดีก็เลยปล่อยไปอะไรอย่างงี้
อันนี้เป็นเนื้อเราเองไหมหมายถึงว่าเพลงเราแต่งเองเพราะเราเป็นคนชอบแต่ง
ใช่ ใช่แต่งเองค่ะ
แล้วก็พี่บิลลี่คือเป็นโปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์ให้ช่วยๆกัน
ให้ฝากอ่ะ11 11ไม่ได้มู
ค่ะ ค่ะก็ฝากค่ะ11 11ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ชอบเหมือนกันใช่ก็เดี๋ยวกำลังจะถ่าย MV ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะถ่ายแนวอะไรเดี๋ยวก็แบบลม pop up มาในหัวแล้วเดี๋ยวก็ถ่าย
อ๋อคือถ้าถ่ายป๊อปปุ๊บพรุ่งนี้พร้อมเลย
ใช่ใช่ปกติอะแบบค่ายเพลงเขาวางแผนกันเป็นเดือนๆนู้นแบบ3-4 เดือนอะแล้วหนูแบบ เออ pop up มาเลยมาถ่ายเลยเอาไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นปล่อยจอยทุกเรื่องค่ะชีวิตค่ะ
เออ ก็หนูเคยสัมภาษณ์บอกว่าอ๋อเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนก่อนเพราะตอนนี้ยังคิดไม่ออกจะทำงานเลย
ใช่
ที่แฟนคลับถามว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลแต่แป๊บนึงกลับไปนอนก่อนคิดไม่ออกขอนอน
พี่อันนี้ ใช่ใช่ ใช่ปล่อยจอย
ในที่อันนี้
step